วันนี้พามากินก๋วยจั๊บครับข้างทาง ก่อนไปที่วัดหลวงปู่ทิมนะครับ แซ่บๆครับ วางโกโลเลย ก๋วยจั๊บหมูครับ แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บ
เอาคือบ่คนคือไปอยู่เลย
มากแล้วแซ่บแล้ว แซ่บจังนะ
ขายไหม ก็จะไป เข้ามือ ที่วัดหลวงพระ
เอานั่งคนสวยไปกินก๋วยจั๊บ
เห็นเขาขายอยู่ปากแพรกตอนนั้นอู้ มันนี่มันนั่งโต๊ะอยู่ ขายยามคืนยามเว็นขายอยู่นี่ ยามคืนไปขายของกลับ ไม่ตายแล้วอยู่แบบนั้น เออ ลงท่านก็กับคนทุกคนว่ะ คนแต่เขาประกาศ
กินบ่เป็น
มันแม่นแนวเขียนแล้วค่ะ ไปคีบได้เหือนนะ
ตากแดดขายของอยู่
เอาอีกบ่
อืม มาละ โอ้ยแต่ว่าแซ่บเลย
เอาไว้สั่งให้จักถ้วย
ป้าเอาให้อีกจักถ้วยนะจ๊ะ
บ่าวเฒ่ามาอย่าง
นะ เด้
เดี๋ยวดิ กินอยู่นี่บ่าวเฒ่า บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เด้อครับ